สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับยังได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบอลลีกกลับมาฟาดแข้งกันต่อเหมือนเดิมนะครับแม่กลับมาคึกคักแต่เริ่มที่เวลาตีหนึ่งตรงนะครับลีเอิงฝรั่งเศสครับโมนาโก รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแบรสอันดับสิบสองนะครับโมนาโกยี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะสตราบูกมา สามหนึ่ง ครับอเล็กซานเดอร์โกโลวินกับฟลองบาโลกุลเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็ลามีนกาเมราทาคุมิมินามิโนะบิลเอมโบโลนะครับเจอกับแบรสสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้มงปริเย่มาหนึ่งต่อสามนะครับมีโจบัสมารินอิบราฮิมซาร่ากองหน้าเป็นมาม่าเบลเด้นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโมนาโกเอาชนะ สองศูนย์ ทั้งเหย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมเขามองโมนาโกเป็นต่อครับเอาง่ายๆแล้วฤดูกาลนี้พอต้องเล่นเกมหลายถ้วยเนี่ยก็ดู drop ลงไปเยอะนะครับในขณะที่โมนาโกมีโอกาสจะทำแต้มไล่จี้เปเชไปก่อนนะครับเพราะตามอยู่หกคะแนนครับน่าวัดใจโมนาโกนะครับดูแล้วในบ้านน่าจะเบียดได้แน่อย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นเชียร์โมนาโกครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสามนะครับอีกคู่หนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับตูลูสอันดับสิบปารีสมียี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะองเช่สี่ต่อสองนะครับหลุยส์เอนริเก้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานกอนซาโลรามอสที่เจ็บนะครับตัวหลักก็ฟาเบียนลุยส์ แล้วก็วาเลนไซอาเมรีอีคังอินนะครับแบรดลี่บาโคล่ามาโกอาเซนซิโอครับในขณะที่ตูลูสสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะแรนถึงถิ่นสองต่อศูนย์นะครับตัวหลักก็ยานจีโบโยซากาเรียอาบูคาวครับกองหน้าเป็นโจชัวคิงนะครับฤดูกาลที่แล้วเหลือเชื่อนะครับตูลูสไม่แพ้เปเชครับในบ้าน หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนนี่บุกชนะ สามหนึ่ง ด้วยซ้ำไปคู่นี้ก่อนเกมเขามองปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆมีโอกาสสูงมากที่ปารีสจะโดนโมนาโกเนี่ยไล่จี้มาเหลือสามแต้มนะครับเพราะว่าลงเล่นทีหลังดูแล้วเนี่ยแม้แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วตูลูสจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแต่พี่เจนมองว่าเปเชในยุคเอลิเก้ทีมเวิร์กดีขึ้นเยอะนะครับดูแล้วการันตีแน่หนึ่งประตูไปลุ้นเม็ดสองน่าจะยิงขาดถึงสองประตูเชียร์เปเชนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปที่ลาลิกาสเปนครับเกตาเฟ่อันดับสิบเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดทีมรองบ๊วยเกตาเฟ่มีสิบแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับจิโรนามาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับบอค่ามายอเราเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็เมาโรอารัมบารีคาเลสอาเลนาคาเลสเปเลสนะครับเจอกับบายาโดลิดมีเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบินเบาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับราอูโมโรมามาดูซินยากองหน้าเป็นกีเก้เปเรสครับนัดแรกเจอกันบายาโดลิดเปิดบ้านชนะมาเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเกตาเฟ่เป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆแย่กับแย่มาเจอกันนะครับแม่ดูแล้วน่าสนใจนะครับเกตาเฟ่พอไม่มี บอค่ามายาเรานี่เกมรุกน่าจะหายไปเยอะนะครับเกมแบบนี้น่าวัดสองมุมเชียร์บายาโดลิดนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่โมนาโกปารีสแซงต์แชร์กแมงและบายาโดลิดครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ